สวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พาทุกคนออกทงเด้อเกี่ยวข้าวหน้าแคมห้วย
ไปบอกแม่ว่า
ส่วนหน้าแคมบ้านเฮาเกี่ยวแล้วแล้วแล้วเนาะแต่ว่าสแลบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าหน้ามันเป็นมันมีน้ำมันมีดินตมขี้ตมเฮาอยากดุยให้มันแล้วเนาะเกี่ยว สองสาม มื้อปั่นเลยเนาะพี่น้องพอดีแล้วเดี๋ยวข้าวเจ็ดสอบเนาะหน้าแคมบ้านมื้อนี้มาแคมห้วยเนาะมีอ้ายเพิ่นมาซอยพร้อมเนาะจัมโบ้เพิ่นกะ วางเวียกเนาะเพิ่นก็เลยขึ้นมาซอยยามมื้อแลงเพิ่นก็เมื่อขายคือเก่าเนาะ ปีนี้เขาว่างามเด้อทุกคนน้ำท่วมมัน แดดแดดมานี่ มันคือบ่ล่มมาโย่ผิวอารมณ์นู่นผู้เฒ่าก็จะว่าผิวเอาอารมณ์มากก็จะว่า หน้าหกไห้เด้อพี่น้อง มีไห้ใหญ่ไห้เดียว เหลือก็หันไห้มาลอกปอกแปก เออไว้แต่ว่าผู้เสือเดียงหอหัวนี่ ใส่กุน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 
เนาะเคยบัดหวยได้นะ ถึงเมื่อไหร่จะคืนนี้นะบ่
หญ้าลายได้อพี่น้อง ดำแล้วก็ป้าเลยบ่ได้มาลกหญ้าน้ำท่วมปีนี้ เขาบ่งามเด้อปีนี้ อายุแล้วเกี่ยวเขาไว้ได้อายุ ใส่สงขาใส่สงขาเครื่องอีกบ่ค่าอีกนะซบมือกับบ่ใส่ ของแท้อยู่แหละอายุ ใครแต่มีลมหน่อยหนึ่งพี่น้องเฮ็ดเป็นพรเด้อนี่ เฮ็ดเป็นพรน่ะสิไวกว่าเฮ็ดเป็นกรรมเนาะ เกี่ยวเกี่ยวป้าโลด ความไวของเพิ่น แล้วบ่อยู่มื้อนี้ แล้วอยู่บ่ กะว่าแล้วอยู่บ่
เอาว่าพอดีอยู่บ่
สิพอดี
ค่ำนี่
สิพอดีอยู่บ่
ไปเลย
ยังมันยังมันบ่ได้หนิบ่ มันไม่เป็นค่ะ เขียนเนาะบ่แม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือว่ามันมัน นี่จะพาข่อยเกี่ยวข้าวแล่นบ่พี่น้อง แล้วก็สร้างผู้ใดมักละเอียดก็สร้างนะพี่น้อง เวลามัดมันจังสำบายเนาะ มันจังบ่อิงลงจริงๆ สะดวกบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นโลดพี่น้องเอ้ย เอาเอาที่ตามเอาที่คนสะดวก หญ้าลายดำแล้วเบิ่งมาลกหญ้าดำกับป้าเลยพี่น้องค่ะเบิ่งมาใส่มาเบิ่ง
เอาเลยนะ
น้ำท่วม
ถ้าใจเขาต้อง ต้องซักเอาเละเอาได้สำเนียงว่าเอาเลย
แต่มันบ่มีหญ้านั่นแหละมันถ้ามันสามันทำเลย
เละเอาเละเอาลีมันเฮ็ดได้ไงเละเอายามมื้อเช้าเอาเละครับเบิ่ง ลุยไปเลยสิช่วยแน่แล้วเละก็ได้
มันมีหญ้าเด้อพี่น้องมันโหลดสาเนาะเฮาคอยเกี่ยวไป
โอกาสเที่ยงแล้วมันเที่ยงแล้วนะ เป็นจังหวะมันดู
เดี๋ยวงัวน้อยเธอต้องหาจะนะ
พรเพื่อนเกี่ยวเลย
แม่ พ่อ
งัวน้อย
งัวน้อยพ่อ
เออมันดำ
เอ้ยดำละ
อย่างนั้นแล้วนอน
มันน้อยอยู่นั่นนี่
กูแล้วลูก
เกี่ยวเขาไปยังบ่เห็น
เออนอนลูกไปยังมัน
อะไร
ลูกเห็นไงอีกแล้วเนาะไอ้โย
มันสิบ่ตื่นท่าซะบ่จะเกี่ยวเขามันสิบ่โดดดงๆซะบ่
อ๋อเกี่ยวใต้เลย
พี่น้องเกี่ยวเขาไปบ่เพราะงัวน้อย งัวน้อยเนี่ยน้อย
นี่ไงเนาะ
มันนอนแล้วเปิดห้องเหรอ มันลงมาจ้าทางออกก็จ้าค่ะ
เอ้ยแหมเพียงนะจ่ายเห็นกันนั่นเด้เนาะ
แม่นเชื่องบ่พอ
ไปยิงมาขัวข้างในคือคักเลยเนาะอยู่เนาะ ขัวข้างในแซ่บสุดได้สำหรับข่อยเห็นนะ
มันสิบ่ตื่นถ้าบ่พอมันยังสิค่ะ
ใส่ ใส่ตั้นนั่นน่ะเขาขัวกินคักยัง
แดดบด
นั่นคือที่นาน้ำที่
ใครแต่มีลมเนาะ ใครแต่มันบ่ฮ้อนมันบ่เอาคือมื้อนั้น ถ้าเกี่ยวหน้าแคมว่านั่นแดดอย่างเดียวบ่มีลม เขาบ่งามเด้อพี่น้องปีนี้ หญ้าก็หลายน้ำท่วม พี่น้อง สภาพเขาน้ำท่วม
เขามาใหม่ยังเขาบ่ได้เอาเนี่ยเขาว่าเขาตั้งย่างมาใหม่ของต้องทำมือ
น้ำท่วมมาเนาะมันพาขี้เหงื่อขี้ยกมาถม น้ำท่วมบางหนึ่งเขาใกล้สิได้เกี่ยวแล้วฝนตกหนักช่วงหนึ่งนะพี่น้องน้ำท่วมละ ยังไห้เดียวเนาะไห้สุดท้ายไห้ใหญ่ ซุ่มแสลว่าอยากให้มันแล้วแล้วเขาเมื่อกินข้าวเพลนอยู่เฮือนเนาะ ให้แม่ยายเป้าเฮ็ดของกินท่า
แค่นั้น
ไอ้ยูฟ้าลุยฟ้าเกี่ยวข้าวแลน
สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
หน้าสุดท้ายหน้าสุดท้าย
ลงมาโลด
ให้บักใหญ่แล้วพี่น้อง หน้าหกไห้เนาะ ไห้ใหญ่มีไห้เดียวหันไห้อีมาลอกปอกแปก
อ้าว
ไอ้ซ้ำสองไห้เอา
เออ
สองไห้น้อย
สี่เป็นช่องให้เห็นนะ
ดำนะแม่นไห้นี่แหละเนี่ยอายุมันอยากแข็งไห้นี่ มันอยากแข็งกว่าโมมันไห้ใหญ่ฮะดำบ่ทันเด้
แข็งวะ
อยากแข็งหน่อยหนึ่ง
อายุผมมาดำสำยักให้หน้านี้
อายุแล้วไปมาแล้วมาหน้าผักห้องคุณ เกี่ยวขาวแลนพี่น้องเฮ็ดเป็นพอเนาะมีน้ำนี่
อันที่ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาอะไรที่หรือว่าหรือว่า
น้ำท่วมน้ำบกพี่น้อง
เพิ่นว่าเฮ็ดอะไรที่
มันก็ยังค้างใน
เออเพราะว่าเราอยากเสียพ่อแม่บัวพอเขา
หน้าอยู่เนาะเพราะว่าน้ำท่วมช่วงบางหนึ่งเนาะฝนตกนะ
เฮ็ดไปแล้วมันสิเป็นหลังเด้อ
ทางนะก็จะมัดเขาเนาะพี่น้องหน้าก็จะเรียบร้อยไปแล้วก็จะเกี่ยวไม่แต่ก็จะลงมัดหาบเนาะ ซึ่งสไลด์เกี่ยวแล้วแหละมืออื่นมีแต่มามัดหาบ ขึ้นกองอยู่เทียงไหวเนาะสามอันมีทางรถเขามาจังปันเนาะเพราะว่า นาอยู่ปีมันอยู่ใจกลางนะพี่น้องทางรถมาอย่างเนาะแหงน้ำมาถั่วมาเสาะมาทางทางรถกับสิมาอย่างเนาะนอกจากว่าก็เจ้าเกี่ยวเขาแล้วเบิดมีทางมาคุณพี่น้องจังได้ปัน มึงสภาพ ใส่เสื้อสองสามโตเลยพี่น้อง แดดแดดซื้อมากินข้าวเที่ยงเยือนเนาะพอดีแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้อง ยามกินข้าวเที่ยงเยือนพักผ่อนอยู่เฮือนเลยเนาะค่ะอืม มื้ออื่นบัดถ้าสวยๆเนาะให้ น้ำหมอกมันอันหมังมันเพียงสก่อนจะออกมามาถามคือเที่ยงไว้เนาะ สำเร็จไปอีกธงที่สองสำเร็จเกี่ยวเด้อธงที่สองยังหาบเนาะ พากันเก็บเครื่องเก็บของเมื่อได้บัดนี้ มื้ออื่นจังมาหาบใหม่ แดดแดดพี่น้องใครแต่อันมีลมน้อยหนึงเนาะ บานมันบนกับบดอยู่ เกี่ยวเขาหน้าน้องแกนเอาเอา มื้อน่ะหับเขาแลนเห็นผลพลอยผลหยิบหน่อยหนึ่งเนาะ หาบเขาแล้วพอแดดออก เมื่อเด้อพี่น้องไม่หากินข้าวเที่ยงอยู่เรือน เมื่อ แบกน้ำแบกในเมื่อเลยเด้อบัดนี้ ใส่โพมมาพี่น้องอันน้ำเกาะใส่มันจังอยู่ได้เฮิง
อ่าเจ็บตีนล่ะ อ่าเจ็บตีนแห้งบ่ไหวละเมื่อพอ
ขี้ต้มร้ายเนาะเหมือนในน้ำอ่าง
น่า
น้องแกงแห้งมีแต่ขี้ต้มเจ้าข่อยเกี้ยวนะ
มึงในปัวขาวกับปูปูกันเนี่ยพวกหมากันแล้วล่ะเด้อ
อันมันผัดขี้เหงื่อขี้ยุกมาทมน่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยบ่แหละ
อ่ะเคิงแล้วเคิงแล้วขึ้นกินข้าวเด้อ เมื่อกินข้าวอยู่เพื่อนก่อนทางนี่ มันกระเทินก็มันน่ะ น้ำท่วมพี่น้องปีนี้ข้าวบ่งาม ตายน้ำก็มีหมากดำ เพราะว่าอันเขาเป็นห่วงแล้วน้ำมาถ่วมในช่วงนึงนะพี่น้องอาทิตย์คืนหลังนะ กำลังสิได้เกียร์บนน้ำมาถ่วม เขาก็จะ น้ำถ่วมมันดำเนาะพี่น้องคือกันเลย ถ้าสงสัยเลย มันพาขี้ยุ่งขี้ยางขี้ตมโอบ ก็จะใส่เขางันแน่น่ะก็จะพี่น้อง
ไม่ได้เรียกกันหรอกกันเดียว
เกิดเหี้ยบ่เดียวเลยนะ
มือนี่เขา
มันเนี่ย เขาหน้าวานเนี่ยนะ
ไม่ นี่เดี๋ยว
ไปทางเก่าแล้วเออ
นี่บ้านนี้เรียกไปใช้เพียงเพียงปัจจุบันเด้อขึ้นนั่นสิเด้อ
เป็นห้องน้ำ
ข้าเวียดนามเชื่อ
แล้วสิเละแล้วน้ำปลากินดา
โอ้
แล้วเกียร์เติมเหรอพ่อ
เกี่ยวเป็นเกี่ยวกับ
อ่ามันก็จางก้นมาครับ
โอ้โห
ตัวนี้เท่าไหร่
โยละผู้เดียวเนาะเพื่อสิมัดนะพ่อ
โอ้โหเกี่ยวเลย นี่ชื่อนี่คือได้คือได้เกี่ยวบ่ได้ครับ
มันในขาวลม
เออจุดนี้มาเกี่ยวได้ได้จุดนี้เลย
มันกับงามอยู่ได้แต่ละปีแห่งหยาลายนะพ่อ
เกี่ยวได้
ไฮนี่นะว่าไข่อยู่ได้
น่ะนี่เป็นอะไร
น้ำถั่วมัน
น้ำถ่วงมันอยากแบบใต้ห่วงบ่มันมันแก้ไขไม่หมด
ใช่
หน้าทงนี้ต่อไปมาหน้าทงนี้แหละพี่น้องมาเกี่ยง
เนี่ยมันก็โอเคอยู่เด้ใครก็บ่ไทยวุดไว้นะจ๊ะ
ไต่ครัวเซ็ตซูเซ็ตครัวครัวฮะ
โอ้ยเจ็บตั้งใจหัวหน้า
ตุ้งลงไปเรียกแกะหรอกคือมันบิ๊กไบตกนะบิ๊กไบโทษแม่ตลอดแม่ตกขืนน้ำล้างนะ
ของเดียวเลย
ล่ำเดียวอีกไหมนะ
แม่ค้าดอกแปดสิบโลมันบ่
ยังอีกครัวหนึ่งบิ๊กไบ
ค้าของเดียว
แม่ต้องขึ้นมาเดียวฮักแกะแล้วเนาะ
บ่ด่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปหน้าตรงนี้แต่เก่าเนี่ยโยงอ่ะ
ต่อต่อบิ๊กไบ
จับดีๆด้วยครับ
ไปไปจะไต่กว่าไม้กลมไต่ไม้ต้นเป็นอันออกเป็นเหลี่ยมของตัวมือ
พากับโต๊ะครัวพอแห้งเนาะโต๊ะครัวยำแรงมือโต๊ะครัวตอนมีน้ำ
ไปไปรถเหยียบไปรถ
ยามใดก็บ่อยากตก
จักใหม่จักมีสร้างสีก็ดูอยู่ทั้งหลังน่ะ
ไป
ยามใดก็บ่อยากตกทางนี้นะ
พี่พี่พี่ไปจับเบื้องพี่เออเบื้องดีพี่
ไป
ไปไปไป ไปมาแล้ว ตกคนขี่ผู้อีดอก ตกขี่โยนตัวนี้ลงไปให้ก็เอานี่เราไป
แค่ละพ่ออยู่ทันอย่ามัน
เกเรลงเลย
เอาหัวกี่ผู้คืนซื้อแล้วมันเอาหัวผู้เว้ได้ เนาะ เนี่ยครัว
ไปไปไป
พี่ลึก ได้ยานนะเลย เจ้าสิลงไม่ได้
เดี๋ยวเลย
นั่นละ วิทย์บ้านนี่
เอ้ยถือเลข ถือเลขสิบสองล้านบาทได้เนาะ
นั่นละ
เออ
ไม่เห็นให้โลดครัวนี่ เตรียมมาโลดครัวเล็กโลด
ซื้อกับปุ้นมาแล้วนะ
เสาดินวะใช่
เลย
ซื้อกับปุ้นห้างเนี่ยแถมแล้วมาตามกิน
ขับปุ่นแล้วมาจับกินเนาะ
เออ ขี่ซาเล้งมาแล้วพี่น้อง จอดซาเล้งไว้แคมห้อง ป้าบอกอายุในยางหอดพุ่นละ ไปไปยางถ่า อายุแล้วหอดเทิงพุ่นละ ขี่ซาเล้งมา